ที่มาเยี่ยมชมนะครับหรือว่าแฟนครับ ของหมอลำหัวใจเกินร้อย นะครับกับผมนาย สุจินดาโสภาชูนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านม่วงหมู่14นะครับก่อนที่จะทำการแสดง นะครับกับผมกขออนุญาต ท่านผู้มีเกียรตินะครับที่เคารพทุกท่านแนะนำตัว นะครับของผู้นำฝ่ายปกครอง และทางสมาชิกสภา เทศบาลเมืองบ้านทุ่ม ท่านนายกท่านรองนายกคณะผู้บริหาร แต่บางเทื่อกะแนะนำบ่เหมิดนะครับบางเทื่อผู้นำกะอยู่ด้านล่างนะครับกับผู้ขึ้นเวทีลังเทื่อกับบ่คุ้นเคยกัน นะครับ แต่สนิทสนมกันอยู่นะครับกะหลากหลาย นะครับขออนุญาตแนะนำตัวนะครับฝ่ายปกครอง นะครับท่านที่หนึ่งก็คือท่านอภิโชติทับทรายนะครับกำนันตำบลบ้านทุ่ม นะครับต่อมาก็คือบ้านม่วงนะครับท่าน นางสาวกันตาแจ้งพมมานะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10นะครับเจ้าของพื้นที่ นะครับท่านผู้ใหญ่ธีรชัยพุทธเสนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่11นะครับท่านผู้ใหญ่คำพ้อง จุนแดงผู้ใหญ่บ้านหมู่13ท่านพ่อผู้ใหญ่สุวิทย์ผู้ชายผู้ใหญ่บ้านหมู่15บ้านม่วง นะครับเริ่มต้น ต่อมาก็ได้รับเกียรติจากทางฝ่ายปกครองตำบลบ้านทุ่ม นะครับท่านแรกนะครับท่านผู้ใหญ่สุนทรแก้วผู้นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่3นะครับต่อมาก็คือ นางสาวพร้อมพันธ์วงวิรขันธ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่2นะครับบ้านทุ่ม นะครับท่านผู้ใหญ่ธีรพจน์ดีดวงนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่12นะครับสางเขา เหลืออีกหลายนะครับท่านผู้ใหญ่สมชายงามทีล่านะครับผู้ใหญ่บ้าน หมู่6นะครับบ้านเล็กน้อย
ล่างทั้งล่างทั้งบน
ก็เลี้ยวหาอยู่เลยก็เห็นหน้ากันยืนอยู่ ท่านผู้ใหญ่ ไปวันนวลจันท่านะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านเล็กน้อย นะครับ หมู่16หมู่17นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็มีผู้สวยๆงามๆนะครับท่านผู้ช่วยพยุมพรนะครับบรรทม ท่านสารวัตรกำนันลุงนภาพตุงมาบรรทม นะครับท่านผู้ช่วยบลังคณานะครับบรรทม นะครับแม่ผู้ช่วยนะครับ ยุพรนะครับบรรเด็กน้อย นะครับแม่ผู้ช่วย สุดารัตน์นะครับบรรทม ท่านสารวัตรนะครับกำนันตำบลทุ่มนะครับท่านสุบรรณสังมณี ผู้ช่วยบ้านม่วงก็คือผู้ช่วยสนธยา นะครับ คำยานะครับท่านผู้ช่วย สมพงษ์มัคคา นะครับเปิดไปทางฝ่ายปกครองนะครับ จะได้แนะนำ ให้แล้วเสร็จนะครับต่อมาการเรียนเชิญผู้บริหารมาด้านหน้าบันเฮาสลับกันนะพ่อได้เบื้องหน้า หูจักทุกคนนี่แหละแต่ว่าเห็นหน้าจะจ่อเลื่อมซื้อเนาะพี่น้อง คือหมอลำเรียนมันมาเลื่อมซื้อนามสกุลอยู่เด้ นะครับ ท่านแรกนะครับขออนุญาตใน ผู้เขาร่วมชมการแสดงนะครับท่านเลขานายกนะครับ ท่านสิทธิมัคคา นะครับท่านอดีตประธานสภาเทศบาลเมืองบ้านทุ่มท่านสำเนียงทองบ้านทุ่ม นะครับท่านรองนายก เทศมนตรีเมืองบ้านทุ่มนะครับ ท่านพงศักดิ์โรจนาชาลี นะครับต่อมาก็คือ ท่านรองนะครับ กลาวุฒิคำงามนะครับบ้านม่วงเฮ้าคนที่สองกับบ้านม่วงนะครับท่านรองปิยวันสอนวิเศษ นะครับท่านสท เขตหนึ่งนะครับท่านสทสุวรรณสิมเสน นะครับท่านสท มนาธรรมโคต นะครับท่านที่ปรึกษา คุณพอสมใจสอนวิเศษ และก็ผู้ติดตามนะครับ เลขานายกนะครับนี่แหละพ่อกันว่าเศร้าแนะนำตัวทั้งสองคนนี่
เอาพูดนะคะ เป็นเลขานายกเทศมนตรีเมืองบ้านทุ่มชื่อเลขาปุ๊กนะคะ สวัสดีค่ะ อีกคนนึงนะคะ น้องข้าวโอ๊ตค่ะ
เลขานายกเทศมนตรีเมืองบ้านทุ่มค่ะ
ครับก็แนะนำตัวนะครับสุดท้ายนะครับก็คือผู้ที่สีเก้าเปิดงาน นะครับท่านนายกทิติรัตน์อุดมวัฒน์นายกเทศมนตรีเมืองบ้านทุ่มขอเสียงปรบมือนะครับท่านผู้มีเกียรติ เรียนเชิญท่านนายกนะครับได้พบปะและก้าวเปิดทำการแสดงตามความเหมาะสมเรียนเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ เรียนท่านผู้นำฝ่ายปกครองค่ะท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะคะแล้วก็ท่าน คณะบริหารท่านสทเขตหนึ่งนะคะเราพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านม่วงและ ตำบลใกล้เคียงที่เคารพทุกท่านนะคะกับมื้อนี้ก็เป็น ค่ะคณะหมอลำนะคะใจเกินร้อยค่ะที่ มีชื่อเสียงโด่งดังที่เฮารอคอยกันมานานนะคะที่จะมา แสดงการ มีการแสดงในมื้อนี้นะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านรับฟังรับชมด้วยความ มีความสุขสนุกสนานนะคะก็คือขอว่าอย่ามีเรื่องตีกันนะคะให้ ให้ดูด้วยความสนุกนะคะกะฮักกันนะคะพี่น้องกันบ้านเดียวกันฮักกันนะคะกะ บ่อยากให้มีเรื่องมีราวเนาะค่ะกะอันนี้เว้าล่วงหน้าเพื่อไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเขาจัดงานนี้ขึ้นมานี่ก็เพื่อ เฮ็ดประโยชน์ก็ต่อบ้านม่วงของเฮานะคะคือเฮ็ดลาน จอดรถของตลาดนะคะเพราะว่าเฮาจะได้มีที่จอดรถที่สะดวกสบายนะคะเพราะว่าเป็น ความร่วมไม้ร่วมมือของผู้นำฝ่ายปกครองร่วมกับสทในเขตบ้านม่วงของเฮานะคะที่ว่าจะ เฮ็ดสนามหรือจะเฮ็ด ลานจอดรถโดยบ่ใช้งบประมาณของทางราชการนะคะก็ขอขอบคุณท่านผู้นำทุกท่านนะคะพร้อมทั้งท่านสทเขตหนึ่งนะคะของบ้านม่วงเฮาที่จัดงานที่ ได้ใส่บ่ได้ใส่งบประมาณของทางราชการนะคะขอขอบคุณหลายๆแล้วค่ะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะที่มาร่วมรับฟังรับชมคณะหมอลำใจเกินร้อยนะคะค่ะ พระเอกก็รอๆเนาะค่ะก็เดี๋ยวจะ ขอลายเส้นพระเอกด้วยค่ะก็ ที่นี่ ฮัลโหลเพราะว่า <laughs> ค่ะก็ขอให้มื้อนี้นะคะเป็นให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านรับชมรับฟังหมอลำใจเกินร้อยและมีความสุขทุกท่านค่ะก็ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ขอเปิดงาน หมอลำใจเกินร้อยนะบัดนี้ค่ะค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านกำนันค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ดังท่านนายกพูดคุยเนาะครับ มื้อนี้เฮามาสนุกสนาน ทึ่งได้ม่วน ทึ่งได้เฮ็ดบุญ นะครับเพราะว่าวัตถุประสงค์คือเทลานกีฬานะครับเทลานลานจอดรถของเฮา นะครับกะ ในนามของฝ่ายปกครอง พี่น้องชาวตำบลบ้านทุ่มของเฮา ฟังกันม่วน นะครับ ฟังกันม่วนฟังสนุกสนาน เสื้อสีได้มา เสื้อสีได้มาเด่นอยู่ บ้านม่วงตำบลบ้านทุ่มของเฮานะครับเวลาอีกโดนนะครับมื้อนี้เฮาซอยกัน นะครับระเบียบการของ ฝ่ายปกครองก็คือ ผู้ใดมีเรื่อง นะครับเพราะว่าเฮามีกล้อง หลายตัวนะครับ ถ้าจับได้ก็ อย่าว่าฝ่ายปกครอง บ่ดูแล นะครับเนาะ มื้อนี้เฮาสนุกสนานกันนะครับหนึ่งเฮามวนเฮาหนึ่งสองเฮาทำบุญนะครับขอ เปิดการทำการแสดงนะครับดังที่ท่านได้ยก ประกาศไปแล้วนะครับมื้อนี้ขอบคุณครับ นกนานนกนาน